ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sara-Nan Fitness ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จะนำเสนอในเรื่องเราจะรู้ได้อย่างไรว่าการทำ IF ของเรานั้นประสบความสำเร็จค่ะ น้ำหนักคุณจะลดลง แต่อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะในช่วงแรกนะคะ น้ำหนักที่ลดลงของคุณนั้นคือน้ำค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันจะค่อยลดลงอย่างช้าๆหากคุณทำ IF อย่างถูกวิธี คุณลองสังเกตตัวเองดูว่าความหิวของคุณนั้นจะลดลง แล้วถ้าหากคุณได้ค่อยๆลดแป้งลงนะคะ ความอยากน้ำตาลของคุณก็จะลดลงเช่นกันค่ะ เนื่องจากเรานะคะมีพลังงานสำรองที่อยู่ในรูปของไขมันในปริมาณมากใช่ไหมคะ เมื่อเราได้ปรับร่างกายของเราที่จากใช้แป้งให้เป็นใช้ไขมันแล้วเนี่ย แล้วเขาสามารถนำไขมันที่เรามีสำรองอยู่มาใช้งานได้นะคะ เราจะมีพลังงานอย่างมหาศาลดังนั้นเนี่ย เราจะไม่รู้สึกอ่อนเพลียค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ คุณจะต้องลองสังเกตตัวเองดู เพราะว่ามันไม่ได้มีค่าใด ๆ หรือว่าตัววัดตัวไหนที่บอกได้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าความจำเราดีขึ้น เราสามารถโฟกัสกับงานได้มากขึ้น ความหิวของเราน้อยลง ความอยากน้อยลงนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นตัวบอกว่าเราทำ IF มาถูกทางแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ Sara-Nan Fitness ยังมีช่องทางอื่นให้คุณได้ติดต่อสื่อสารอย่างเช่น Facebook แล้วก็ Instagram ในชื่อเดียวกันนี้ค่ะ Sara-Nan Fitness ค่ะ